สวัสดีครับทุกคน วันนี้แต่เช้าเลย จะไปปั่นจักรยานขึ้นพระตำหนักดอยตุงนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมรถ ก็เวลาตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเช้าละเดี๋ยวตามไปนะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าจะขึ้นไปพระตำหนักดอยตุงนะครับ ใช้ระยะทางตามที่ท่านเห็นป้ายนะครับ ประมาณ 15 กิโล 15 กิโลนี่ขึ้นเขาล้วนๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านห้วยน้ำขุ่นแล้ว กำลังจะเริ่ม ตอนนี้ผมอยู่ที่กิโลเมตรที่ 6 นะครับ แยกระหว่างสายเก่าและสายใหม่ขึ้นพระตำหนักดอยตุง อากาศดีวันนี้ แต่เหนื่อยหอบแดด อีกอย่างหนึ่งมีปัญหาคือรถจักรยานผมอะโซ่ขาดผมไปเปลี่ยนโซ่มา เมื่อหลายวันก่อน ตอนนี้ก็มีปัญหาคือ จานสับ มันถูกับโซ่นะฮะเวลาใช้ลงเกียร์ต่ำ ก็กำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อไปดีหรือว่าจะลงเดินทางมาได้ประมาณ เกือบ9 กิโลเมตรละผมแวะ ซ่อมจักรยานนิดหน่อยเนื่องจากมีปัญหาเรื่องที่ว่าโซ่กับจานสับมันถูกันตอนนี้ผมก็แก้ไขเบื้องต้นไปงูงูปลาปลาไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจอดดื่มน้ำเลยตอนนี้ก็เลยจอดพักดื่มน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเดินทางไปต่อ วิวสวยนะครับอากาศดีด้วย ตอนนี้เวลายังไม่7 โมงเช้านะครับ ถึงแล้วนะครับกิโล12โอ้โหร้านค้าปิดหมดเลย ผมว่าจะมาเติมน้ำ ยังไม่มีที่ไหนเปิดเดี๋ยวเราไปชมวิวกันดีกว่าครับ โอ้ ตอนนี้อยู่กิโลเมตรที่12นะครับ เก็บภาพ ผมมาแบบสายชิวๆนะ ไม่ใช่สายนักแข่ง พออายุก็เลข5แล้ว จะไปปั่นแบบเด็กๆก็คงไม่ไหวนะครับ เอาเป็นว่าผมมาปั่นเพื่อสุขภาพชมนกชมไม้ไป วิวกำลังสวยนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเอา เวลาประมาณ 7:30 นนะครับ ยังไม่ถึง 7:30 นเดี๋ยวไปชมวิวกันครับ ทางด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นบ้าน อาขานะครับปักกล้วย ไม่รู้เขาตื่นกันหรือยัง ไหนไปดูสักหน่อยสิ ก็เหลืออีกนิดเดียวนะครับจะถึงพระตำหนักดอยตุงแล้ว เดี๋ยวผมจะปั่นไปต่อ นี่อากาศกำลังดีนะครับไหน ไม่เห็นเลย อากาศกำลังดี ทะเลหมอกก็เพียบ นี่เกิดเป็นคนต่างจังหวัดมันก็ดีอย่างเงี้ยนะใช้ชีวิตในเมืองกรุงนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน อย่าดราม่านะครับที่ผมไม่ใส่หน้ากากนะครับเพราะว่าผมปั่นจักรยานผมหายใจไม่ออกและอีกอย่างหนึ่งผมอยู่บนเขาคนเดียวนะครับไม่มีใครเลย ถ้าเข้าในที่ชุมชนผมก็ใส่อยู่นะครับเดี๋ยวตามกันไปจะออกแล้วครับเหลืออีกน่าจะสัก4 กิโล 4 กิโลน่าจะถึงพระตำหนักดอยตุงละ เดี๋ยวตามกันไปครับ อีก2 กิโลเมตรนะครับ จะถึงพระตำหนักดอยตุง เลี้ยวซ้ายนะครับถ้าตรงไปไปพระธาตุดอยตุงนะครับหรือจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่สายก็ได้2 กิโลเมตรนี่จะเป็น2 กิโลเมตรที่ขึ้นเขาตลอดนะครับ น้ำก็จะหมดแล้ว ถึงแล้วเขตพระตำหนักดอยตุงแล้วนะครับ งวดก่อนขับรถยนต์มา รอบนี้ปั่นจักรยานมา มาถึงเช้านะครับตอนนี้ยังไม่2 โมงเช้าเลย น่าจะมีแต่เจ้าหน้าที่ในโครงการพระตำหนักดอยตุง มาเข้างานกันนะครับ มาถึงแต่เช้าเลย ขวามือเป็นร้านกาแฟดอยตุงนะครับ ทางซ้ายมือเป็นทางขึ้นพระตำหนักตรงนี้เป็นต้นตุงเดี๋ยวผมจะจอดบันทึกภาพแป๊บหนึ่ง ถึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่หน้าพระตำหนักดอยตุงนะครับข้างหลังผมก็จะเป็นต้นตุง ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นพระตำหนักดอยตุงนะครับส่วนทางนี้ จะลงไปที่อำเภอแม่ฟ้าหลวง ตรงนี้ก็จะเป็น สวนดอกไม้นะครับ ตอนนี้ถึงเมื่อตอนเช้านะครับใส่แมสแล้วใส่แมสอย่าดราม่านะครับเพราะว่าผมอยู่ในเขตพระตำหนัก ตอนนี้ผู้คนก็ ไม่ใช่ผู้คนสิน่าจะเป็นคนทำงานในโครงการพระตำหนักดอยตุงนะครับเพิ่งทยอยมาเข้างานกัน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ2 โมงเช้าแล้ว นักท่องเที่ยวไม่ต้องถามนะครับ น่าจะมีผมปั่นจักรยานอยู่คนเดียวเป็นคนแปลกหน้าของที่นี่ในตอนนี้ จะไม่แวะนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปเลย เสียเวลา มาบันทึกภาพก่อนลงไปนิดนึงข้างหลังผมคือสวนแม่ฟ้าหลวงนะครับตรงข้ามนี่จะเป็นในเขตพระตำหนัก ซึ่งอยู่ติดถนนซึ่งแบ่งระหว่างพระตำหนักและสวนดอกไม้ ผมก็เลยมาบันทึกภาพฝากเพื่อนๆนะฮะทุกคน นิดนึงสวนแม่ฟ้าหลวงนะครับ จะเห็นว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย คนสวนก็กำลังรดน้ำดอกไม้นะเดี๋ยวลองซูมไปดูซิ มันจะชัดไหม เก็บบรรยากาศมาฝากพอประมาณนะครับเดี๋ยวตามลงไป ดูจักรยานลงเขากันดีกว่า ฝนเริ่มลงเม็ด ผมไม่ได้กลับเส้นทางเดิมนะครับผมวนกลับอีกทางหนึ่ง ซึ่งจะไปบรรจบกับกิโลเมตรที่6 ขาลงนี่อย่างมันเลยครับอย่างมัน เหลืออีก6 โล 7 โลเดี๋ยวถึงที่จอดรถขาขึ้นนี่นานมากขาลงนี่แป๊บเดียวผมถนัดขาลงผมชอบ เดี๋ยวลงต่อครับ ผมลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ โคตรมันขาขึ้นนี่ไม่มีแรงขาลงนี่สนุกมาก ชอบตอนขาลงมากกว่าขาขึ้น คลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมลงมาถึงข้างล่างแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนี่เดี๋ยวกัน น่าจะ 2:30 แล้วครับ 8:30 น.คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ปั่นจักรยาน เอาไปเก็บขึ้นรถแล้วก็ขออนุญาต กลับบ้านเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เหนื่อย เดี๋ยวต้องไปซ่อมรถจักรยานอีก